ซึ่งข้างในเนี่ยมีบ้านเรือนของประชาชนอยู่ประมาณ 35 หลังคาเรือน ตอนนี้เนี่ยทางท้องที่นะครับก็คือตำบลเนินกุ่มและท้องถิ่นคือเทศบาลตำบลเนินกุ่มเนี่ยได้อพยพคนออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ยังเหลือ ผู้เปราะบางนะครับอยู่ในพื้นที่แต่ว่าเข้าไปสำรวจเมื่อสักครู่แล้วนะครับเป็นพื้นที่ที่น้ำไม่แรงมาก บ้านมีความคงทนแข็งแรง แล้วก็ผู้เปราะบางเนี่ยได้ขึ้นไปอยู่ที่บริเวณชั้น 2 เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยพอเรา ควบคุมน้ำได้ระดับหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่บ้านหลังนั้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเข้าไป นำผู้เปราะบางเนี่ยไปที่ศูนย์อพยพ ซึ่งตั้งอยู่ที่เทศบาลตำบลเนินกุ่มเนี่ยซึ่งอยู่ในจุดที่ปลอดภัยนะ อีกครั้งหนึ่ง